สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตอบคำถามที่ชาวพุทธอาจจะรู้กัน หรือไม่รู้กัน หรือเข้าใจกันกับไม่เข้าใจกันคือ พระพุทธเจ้ามีกี่พระองค์กันแน่ กับนายแพทย์ด็อกเตอร์มโนเหล่าหวนิชที่ปรึกษา การที่ศึกษา
กรรมาธิการ
ที่ปรึกษากรรมาธิการ การศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร และผู้อำนวยการสถาบันคานธี จริงๆแล้วดร.มีหลายตำแหน่งนะครับ เอา2ตำแหน่งก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะใกล้เคียงกับคำถาม พระพุทธเจ้ามีกี่พระองค์ครับ
พระพุทธเจ้านะฮะ ถ้าจะ ตอบเนี่ยในเชิงประวัติศาสตร์
ครับ
มีพระองค์เดียว
ในเชิงประวัติศาสตร์มีพระองค์เดียว
มีพระองค์เดียว historical Buddha องค์เดียวเอง
ครับผม
แต่ในเชิงตำนาน มีหลายองค์
ต้องแยกแยะกันนะครับว่าตำนานกับประวัติศาสตร์
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเป็นคนละเรื่องกันเอา
ครับ
ประวัติศาสตร์มีหนึ่งพระองค์
ครับที่แน่นอนก็มีทั้งที่ประสูติตรัสรู้นิพพานปฐมเทศนา
ครับ ครับผม
มีพระองค์เดียวนะครับ
ครับผม
ก็เป็นสิทธัตถะ
ครับผม
นะฮะ ราชกุมารนะที่เกิดที่
ครับ
กบิลพัส
ครับ
ที่ลุมพินีใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ โตที่กบิลพัสแล้วออกบวชแล้วเป็นผู้ที่สร้างพุทธศาสนาขึ้นมา
ครับ
ทำให้เกิดการคณะสงฆ์เกิดขึ้น
ครับ
คราวนี้ในบริบทที่พุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
นะฮะ ทำไมต่อมาก็มี5พระองค์ ความเชื่อพระพุทธเจ้า5พระองค์ก็เกิดขึ้น
มาจากไหน
มาจากไหนเป็นคำถามที่ดีนะฮะ
ครับ ครับผม
ถ้าดูในพระไตรปิฎกเนี่ยก็จะมีพระพุทธเจ้า5พระองค์เกิดขึ้น
ครับ
โดยมีพระพุทธเจ้าท่านเล่าถึง พระพุทธเจ้าในกัปก่อนนะครับ
โดยพระพุทธเจ้าสมณโคดมเนี่ยนะศีลสิ
ใช่ท่านเล่าถึงพระพุทธเจ้าตรงต้นกัป
ใน ต้นกลับก่อน
ในกัปนี้เรียกว่าภัทรกัปมีพระพุทธเจ้า5พระองค์
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีกกุสันทะโกนาคมนะ กัสสปะ
ครับ
สมณโคดมนะครับแล้วก็องค์สุดท้ายคือเมตไตรยะ
ครับผม
ที่เราเรียกกันว่าพระศรีอริยเมตไตรหรือเมตไตรยพุทธะเนี่ย
ครับผม ครับ
ซึ่งมีพุทธิยากรว่าจะมาตรัสรู้หลังจากที่ ผ่านพุทธันดรไปแล้วนะฮะยัง กลับยังไม่สิ้นนะ
ครับ
แต่สิ้นพุทธันดรไปแล้ว
ครับ
แล้วมาตรัสรู้ขึ้นนะครับหลังจากยุคมิคสัญญี
ครับ
มีวิกฤตครั้งใหญ่ทั่วโลกคนตายเกือบหมดโลกอ่ะ
ครับ
แล้วก็ คนออกมา คนที่รอดตายก็ออกมาสร้างวัฒนธรรมใหม่อารยธรรมใหม่จนอายุคนก็สูงสูงขึ้นกันจนถึงเป็นหมื่นปีอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วพอเริ่มเสื่อมขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็มี พระเมตไตรยพุทธะมาตรัสรู้
ครับ
เป็น องค์ที่
ครับ
5ก่อนจะปิดกัป
ครับ
กัปก็จะสูญสลายด้วยไฟบรรลัยกัน
ครับ
มีพระอาทิตย์เกิดขึ้นจนครบ7ดวงโลกก็ลุกเป็นไฟ
ครับ
นะครับนั่นก็เป็นที่สุดของอายุของโลกใบนี้
ครับ
คราวนี้ความเชื่ออันเนี้ยถามว่าเป็นความเชื่อดั้งเดิมไหม ในความเห็นผมไม่ใช่
ไม่ใช่
นะครับไม่ใช่ แต่เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นหลังยุคพุทธกาลประมาณสัก100ถึง200ปี
ครับ
นะครับ โดยที่ชาวพุทธเองก็พยายามจะตอบคำถามว่าพุทธเจ้า เป็นใครและตรัสรู้ได้อย่างไรสัมพันธ์กับ วัฏสงสารอย่างไร
ครับ
สัมพันธ์กับเอกภพนี้อย่างไร
ครับ
จึงเกิดทฤษฎีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ เกิดเรื่องพระโพธิสัตว์เกิดขึ้น
ครับ
การสร้างบารมีพระโพธิสัตว์
ครับ
ซึ่งเรื่องการสร้างบารมีพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ เพิ่งเกิดขึ้นประมาณพ.ศ. 200 กว่าๆนะฮะแล้วก็กลายเป็นต่อมากลายเป็น
ครับ
พุทธศาสนามหายาน
ครับ
แต่ก่อนจะเป็นมหายานเนี่ย ก็มีความเชื่อว่า มีพระพุทธเจ้า5พระองค์ในกัปนี้แล้วก็เรียกว่าเป็นภัทรกัป
ครับ ครับ
แต่ทำไมมีพระพุทธเจ้า5พระองค์คำตอบก็คือว่า ในภัทรกัปเนี่ยในหนึ่งกัปจะแบ่งเป็น4ยุค
ครับ
นะครับ มีกฤตยุค ทวาประ เตตะ
ครับ
กลี
ครับผม
เราอยู่ในกะลียุค
กาลียุค
ครับยุคที่เราอยู่เนี่ยคือกะลียุค
เดี๋ยวก่อนทั้งหมดหนึ่งภัทรกัปเนี่ย
แบ่งเป็น4ยุค
สี่ยุคภัทรกัปนี่อายุของภัทรกัปนี้เท่าไหร่ครับ
อายุภัทรกัปท่านก็บอกว่ายาวมาก
ครับ
หนึ่งกัปเท่ากับ สมมติว่ามีลูกเต๋า
ครับ
ลูกหนึ่ง นะครับ
ครับ
ทึบเลย กว้างยาวสูง1โยชน์16กิโลเป็นแท่งศิลาทึบ
ครับ ครับ
หรือหินแกรนิต
ครับ
แล้ว100ปีทิพย์ มีเทวดาเอาผ้าบางเนื้อละเอียดเท่ากับควันไฟ
ครับ ครับ
โบกลูบ บนยอดเขาเนี่ย
ครับ
นะฮะจนกระทั่ง เขา ศิลาเนี่ยแบนราบลงเข้ากับพื้นดิน
16 โยก แต่ลาบ
นั่นแหละ หนึ่งกับ
หนึ่งกับ
มันยาวนานเท่าไหร่ หลายล้านปี
คือหลายเป็นหลักล้านปีนะครับ
หลายล้านปีอ่ะอันนี้ก็เป็นอุปมานะฮะ
ครับ ครับผม
คราวนี้นี่ก็เป็นความเชื่อ
ครับ
แต่นี้ ใน ความเชื่อของอินเดียโบราณเนี่ย มีหนึ่งกับ หนึ่งกับ
ครับ
คือยาวนานมากแบ่งเป็น4ยุคซึ่งอายุคนจะยืนมากเลยแล้วค่อยๆลดลงลดลงลดลง
ครับ ครับ
จนเหลือ100 ปี
ครับ
ในกาลียุค
ครับ
นะครับ กาลียุคของอินเดียเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มเมื่อมีสงครามมหาภารตะ
ครับ
นั่นคือกาลียุคเริ่มแล้ว
ครับ
เพราะว่าพี่น้องฆ่ากัน
ครับ
แต่เดิมนั้นคนใจสูงไม่ทำอย่างนั้น
ครับ
แต่เดิมคนมีใจสูงมีศีลธรรมดีนะฮะ พอเกิดสงครามมหาภารตะอายุคนก็เริ่มสั้นลงสั้นลงสั้นลง
ครับ
คราวนี้ กากูสันทะ เป็นพระเจ้าของ ยุคที่หนึ่ง
ครับ
โกนาคมนะพระเจ้าของยุคที่สอง
ครับ
กกูสันทะโกนาคมนะกัสสปะของยุคที่สาม และพระสัมมณโคดมเป็นพระเจ้าของกาลียุค
ยุคที่สี่
เห็นไหมครับยุคที่สี่
ครับ
แต่ของอินเดียเขาเชื่อกันว่า พอ ที่สุดของ กาลียุคแล้วเนี่ยก็จะโลกก็จะย่อยสลาย
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อดั้งเดิม
ครับ
ก่อนพุทธกาล ในพุทธศาสนาตอนนั้นก็มีความโต้แย้งกันเขาเรียก dialogue ระหว่างชาวพุทธกับ ชาวอินเดียบอกจริงๆแล้วจบดี
ครับ
เพราะว่าจะมีพระเมตยพุทธะมาโปรด
ครับ
การมีพระเมตยพุทธะมาโปรดเนี่ย ทำให้อายุคนยืนยาวมากเลยตอนสุดท้ายก็จะจบลงด้วยไฟบรรลัยกัน
ครับ ครับ
เพราะงั้น จบดีไหมฮะ
ครับ
เพราะงั้นอยากมาเป็นพุทธไหม ถูกไหม
ถูกต้อง
ทำให้ถ้าเป็นฮินดูมันจบไม่ดีอ่ะจบไม่สวยอ่ะ
<laughs> อ๋อตอนจบของพุทธศาแต่ละศาสนาไม่สวยเหมือนกัน
ไม่สวยคราวนี้พอพุทธเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ เรียก เรียกศาสนิกได้บานตะไทย
ศาสนิกก็มากขึ้นถูกไหมครับคือจบสวยจบดีอ่ะ
ครับ ครับ
อายุคนกว่าจะถึงยุคพระศรีอานอายุคนเป็นหมื่นอ่ะ
ครับ
ถูกไหมครับ
คนต้องอยู่กันจนเบื่อไปเลย <laughs> ครับ
คราวนี้
ครับ
เมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นมา ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางศาสนา
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับเราตีลูกไปแล้ว พวกพราหมณ์ก็ตีกลับมา
ครับ
เขาก็พัฒนาเข้ามาเหมือนกัน
ครับ
เขาก็เกิด ลัทธินิยมพระวิษณุขึ้นมา
ครับ
ก็มี พุทธาวตารเป็นอวตารองค์ที่9
พระพุทธเจ้าเป็นอวตารของเขานะครับ
องค์ที่ 9
<laughs> นี่นะ คือถ้าศึกษาศาสนาเปรียบเทียบกันเนี่ยเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องน่าสนใจ
ใช่ แต่ว่าเป็นอวตารนี้ไม่ใช่ดีนะ
ครับ
ทำไม
ครับ
เพราะการเป็นอวตารเนี่ย ทำไมถึงมีพุทธาวตารเนี่ยพระวิษณุต้องมาอวตารในโลกเพราะอะไร
ครับผม ครับ
ก็เพราะว่า สวรรค์มันเต็มฮะ
ครับ
มีการประท้วงกันใน
สวรรค์
สวรรค์ เทวดาเดินขบวน บอกว่าสวรรค์มันเต็ม
ครับ
เพราะว่าพราหมณ์เนี่ยประกอบพิธี บูชายัญทำอย่างถูกต้องคนก็เลยตาย
เราขึ้นสวรรค์
คนก็ไม่ตายมาขึ้นเป็นอมรหมดอมรคือไม่รู้จักตาย
ครับ
อยู่ในสวรรค์เพราะงั้นสวรรค์เต็มแล้วท่านต้องช่วย พระวิษณุก็เลยอวตารมาเป็นพุทธาวตาร
ครับ
เพื่อจะสอนคนให้ลุ่มหลงได้ตกนรกกันเยอะๆสวรรค์จะได้มีที่
น่ะ
นั่นคือที่มาของพุทธาวตาร
ครับ
เห็นไหมฮะ
ก็ อ่ะตอนนี้
เพราะงั้นเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วพระวิษณุจะอวตารมาอีกครั้งหนึ่งเป็นกาลกี
ครับ
เป็นองค์ที่10 แล้วก็อาจจะปิดกลับเห็นไหมฮะ
ครับ
งั้นของเชนก็มาเหมือนกันอีกแบบเดียวกันก็บอกว่า
อ้าว
จะมีศาสดาติถังกระอีกองค์หนึ่ง
ครับ
มายุคเดียวกับพระพุทธเจ้าเลยจะมาสอนให้คนเข้าถึงติถังกระเหมือนกัน
ครับ
ยุคนั้น
ครับ
จะเป็นองค์ที่25เนี่ย
ครับ
ของเชนก็ว่าไป
ครับ ตอนนี้
คราวนี้
พระพุทธเจ้าครับ
<laughs> แต่จริงๆแล้วมีองค์เดียวฮะ
โอเคยังไม่จบนะ บางครั้ง
แต่ว่าของแต่ต่อมาเนี่ยถ้าไปอ่านคัมภีร์มหายาน
ครับ
จากจำนวนพระพุทธเจ้า5 องค์คราวนี้ เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ เท่ากับเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา
นี่นะครับจำนวนพระพุทธเจ้านะครับ
เท่ากับเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา
ทรายในแม่น้ำคงคา
แล้วก็มีพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันอนาคตอีก
ครับยังไม่จบแล้วตำราพระพุทธเจ้า28พระองค์มาจากไหน
ก็มาจากนั้น ก็จากกัปนี้ใช่ไหมฮะก็หลายๆกัปใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
กัปนี้5 องค์ใช่ไหม
ครับ
ในตากัปนู้นกัปนั้นกัปนั้น
มารวมกันเป็น28พระองค์
แล้วยังมีพระเจ้า ในทางช้างเผือกในสากลจักรวาลจักรวาล มโหฬารมาก
ตำราพระพุทธเจ้า
แล้วก็มาในประเทศไทยในประเทศไทยนี่มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่
มีกี่พระองค์เนี่ยมา ตำรา จำนวนพระพุทธเจ้าที่นั่นคือปรากฏในหนังสือหรือปรากฏในข้อเขียนหรือปรากฏในจารึกอันไหนบ้างครับ
มีปรากฏเยอะฮะในจารึกโบราณในประเทศไทยก็มี
ครับ
นะครับ แล้วก็ในคัมภีร์มหายานเยอะเลย
ครับ
แล้วก็มีนับถืออย่างอะไรอ่ะ พระมิตรภาพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่พุทธเจ้าในโลกนี้นะ
ครับ เฮ้ย
แต่ในดาวดวงอื่น ในสุขาวตี
ครับ
ใน ที่ท่าน มีความสว่างมากอมิตาภะคือมีอาภาอย่างไม่มีที่ประมาณ
ครับ ครับผม
ในดินแดนเรียกว่าสุขาวดี
ตอนนี้พวกหลักคำสอนมันถูกปลูกฝังมานานทำให้เราเชื่อ
เขาเชื่อกันอย่างนั้นจริงๆอย่างในไต้หวันเนี่ยเวลาเขาเจอกันเขาจะบอกโอมิโทโฟโอมิโทโฟ
เขาเชื่อกันอย่างนั้นจริงๆนะครับ ครับ
ก็ เขาก็หมายถึงพระพุทธเจ้าองค์นั้นในแดนพระสุขาวดี
ครับ
ซึ่งมีอานุภาพมากมีอายุยืนได้ตลอดกัป
ครับ
แล้วพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมเนี่ย ถือว่าบารมีน้อย
ครับ
อายุแค่80 ปีเท่านั้น แต่พระมิตรภะเนี่ยตลอดกัปไม่รู้จักตาย
นี่นะครับคือความรู้เรื่องพระพุทธเจ้ามีกี่พระองค์
ครับ
เดี๋ยวจะยาวไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ